สวัสดีครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สามที่เฮาสิได้สวดอภิธรรมเป็นมื้อสุดท้ายของคุณแม่สิมแล้วเนาะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเที่ยงนะครับบ่ได้มีกิจกรรมอิหยังมากมายนะครับก็มีแต่พ่อครัวแม่ครัวมาเตรียมอาหารไว้ที่สิให้แขก ที่สิมาร่วมงานฟังสวดอภิธรรมในแลงนี้ กินซื่อๆนะครับก็คิดว่าแลงนี้นี่ คิดว่าสิมีแขกมามากพอสมควรเฮาก็เลยได้มีการเตรียมอาหารไว้เป็นจำนวนหลายเติบนะครับ
ดี นะครับเพราะว่าคือผมนี่ก็อยู่ในตระกูลนี่เป็นหลาน ตอนนี้เป็นหลานแต่เป็นงานศพของพี่สาวแม่ผมนะครับคือตอนนี้กำลังร่วมพ้นซอยกันที่น่ากินเนาะ ซอยกันที่น่ากินโอ้อลังการนะครับเป็นอลังการคือ คือมีตะลูกตลาดไม่เฮ็ดซอยกันนะครับตะลูกตลาดเขาก็ดีใจ ที่พี่น้องตุ่มโฮมเนาะกันภาษาลาวเขาพี่น้องตุ่มโฮมเนาะนะครับพี่น้องตุ่มโฮมก็โอ้ดีใจหลาย พัน ดีใจว่าลูกหลาน โอ้น้องน้องน้องไส้เนาะบ่บ่ผิดขอขอขอโทษขอโทษเนาะ อันนี้พ่อใหญ่หมอน เจ้าคือว่าทักทายกันเนอะเนี่ยพ่อใหญ่หมอนเราก็มาซอยเป็นน้องเขยเป็นน้องเขยของผู้ ลูกเขยผู้ตายนะครับเอาอันนี้เป็นพ่อดอง นะครับพ่อดองมาจากภาคเหนือด้วยนะครับภาคเหนือเขาก็มาเนาะ ครับเออภาคไอ้ภาคเหนือก็มานะครับเอากระบอกย่อๆต่อไปก็แม่ครัวเขาก็สิไปหาแม่ครัวอยู่นะครับเอาจังสั้นเด้อนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะขึ้นมาหาแม่ครัวคือพี่น้องเขาก็มาซอยกันเต็มที่นะครับครับก็ขอสวัสดีครับ
เจ้าห้องก็สิเขามานะครับ
ตอนนี้ก็ใกล้เวลาที่เฮาสิได้สวดอภิธรรม
ครับก็ขอแจ้งให้คือพี่เป็นน้องนะครับผู้พ่อเป็นแม่นะครับมารับทราบ
คืนสุดท้ายแล้วนะครับ ญาติญาติทางไกล
ก็สิฮอดเวลาแล้วเนาะ
ก็ได้มามื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายแล้วนะครับ
นะครับ พ่อครัวแม่ครัวก็เตรียมแล้วละ
เพราะว่าสิเป็นทางลพบุรีหรือว่าทางกรุงเทพหรือว่าลูกหลาน
นะครับก็เตรียม ข้าวปลาอาหารไว้ให้พี่น้องนะครับเต็มที่นะครับมื้อนี้เป็นมื้อสุดท้าย
ก็เป็นหลานชายนายบ่าวก็ได้มาฮอด
ครับอันนี้ก็เป็นพี่ยิ่งใหญ่นะครับของ
มาฮอดแต่เหิง เอออันนี้มาฮอดแต่เมื่อคืนนี่
ตระกูล
นี่ก็มาจากลพบุรี
เป็นพี่ยิ่งใหญ่
สวัสดีก่อน สวัสดีครับก่อน
เราก็ได้เสีย ชีวิตไปนะครับเราก็
สวัสดีครับก่อน เอ้ยไม่มองเลยว่ะ
บ่ลูกหลานเราก็ จะได้เราโยเนาะเราเป็นคนดี
เออ ผู้จบผู้ร้านไผ่เลยมาหอดแต่เมื่อคืนนี่
ดีครับนะครับกับลูกกับหลานลูกหลานก็ซึ้งนะครับเสียใจโอ้เนาะ
ก็เป็นพี่น้องทางลพบุรีก็ได้มาหอด
นะครับพี่ชายใหญ่ก็คือพ่อใหญ่สิงห์นะครับ
อันนี้เป็นแม่ห้วยนะครับเป็น
ครับลำเลียงลงมาของลูกใหญ่นิ่งนะครับก็เสียไปแล้วสามคนเนาะนะครับ
ได้มาร่วมงาน สวดอภิธรรมคืนสุดท้าย
นะครับ
ตอนนี้ก็เป็นไล่สื่อเจ้าภาพสวดอภิธรรมคืนสุดท้ายพี่น้อง
พ่อใหญ่จานน้อยเฮาเนาะ นะครับนี่เป็นพี่ยิ่งใหญ่โมเนาะนะครับ ลำเลียงลงมานะครับ พระเยสิงห์เป็นสร้าง
นี่ก็ผู้เฒ่าผู้โถญาติผู้ใหญ่เพิ่นก็ได้ มานั่งเตรียมพร้อมที่สิฟังพระสวดอภิธรรมมื้อสุดท้ายนะครับ ตอนนี้ญาติพี่น้องเฮาก็ได้เริ่มทยงทยอยมากัน เริ่มหลายขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยว อีกสักครู่หนึ่งเฮาก็ได้รอพระคุณเจ้าจังสิได้มาฮอดแล้วก็สิได้ทำพิธีทางพุทธศาสนาคือสวดอภิธรรมเป็นมื้อสุดท้ายครับ เดี๋ยว ไปเบิ่งทางครัวเฮานะครับว่าแม่ครัวได้อิหยังสู่พี่น้องเพิ่นกินแหน่ แอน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  ได้อะไรกินเอ่ยอันนี้อิหยังเนี่ย อันนี้ต้มมันบ่ ถ้าทอดมันสิใส่กระทะ เออ อันนี้ก็ต้ม อันนี้ต้มแซ่บบ่ ถ้าต้มบ่แซ่บเด้ แมนถูกต้องแล้ว
แซ่บนี่แม่ยายพันธุ์เนี่ยบักแขกห่วยบักแขกลูกสายหลานแม่ยายด่วนนี่น่ะ ฮู้จักกัน
เบิ่งอยู่หรอก
ตอนนี้พระคุณเจ้าก็ได้มาฮอดแล้วนะครับ
เลขแปดเนี่ยผมว่าถิ่มแท้ๆเลขแปด ครับก็ขอขอบคุณเด้อผู้เป็นพ่อแม่นะครับผู้เป็นพี่เป็นน้องนะครับที่มาร่วมงาน
มังอภิปูชยามา อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอวาคาโต วะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนวะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิติยัมปิสีเล โภคสัมปทาสีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีลังวิโส
อภิธรรมก็มาติกาเนี่ยล่ะ
ธรรมสังคีนี
ทะเย
กัลยาณัง
ละ ธรรมสังคีนี
อธิกัลยาณัง อธิกัลยาณัง
สาธุภันเตอาทิกัลยาณังมัชเชกัลยาณังปริโยสานกัลยาณังธัมมัสสสังกินีมาติกาสัจจังอรัตนังกโรมา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมปยุตตาธัมมาอทุกขมสุขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมาวิปากาธัมมาวิปากธัมมธัมมาเนววิปากนวิปากธัมมธัมมาอุปาทินุปาทานิยาธัมมาธัมมาอวิตากาวิจาราธัมมาปิติสหคตาธัมมาสุขาสหคตาธัมมาอุเบกขาสหคตนายปหาตาปาธัมมาทัสสเนนะปหาตาปเหตุกาธัมมาภาวนายปหาตาปเหตุกาธัมมาเนวทัสสเนนะนะภาวนายปหาตาจยคามิโนธัมมาเนวาจยคามิโนนาปัจจยคามิโนธัมมาเสขาธัมมาอเสขาธัมมาเนวเสขานาเสขาธัมมาธัมมาหินาธัมมามัชฌิมาธัมมาปณิตาธัมมามิจจตนิยตาธัมมาสัมมาตนิยตาธัมมาอนิยตาธัมมามัคคารัมมนาธัมมามัคคเหตุกาธัมมามัคคาธิปติโนธัมมาอุปันนาธัมมาอนุปันนาธัมมาอุปาทิโนธัมมาอติตาธัมมาอนาคตาธัมมาปัจจุปันนา
ตอนนี้พระคุณเจ้าก็ได้สวดอภิธรรม เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปไอ้ สวดมาติกาเป็นที่เรียบร้อยนะครับต่อไปก็จะได้สวดอภิธรรมนะครับตอนนี้ตู้อภิธรรม ก็ได้ยกไปไว้ตรงหน้าไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
อันนั้นก้อนเลยเอา
เอาลงแก้วว่าแก้วลง
มื้อนี้ก็สิเป็นมื้อสวดอภิธรรมเป็นมื้อสุดท้ายแล้วนะครับมื้ออื่นก็สิได้เป็นมื้อฌาปนกิจ ศพแล้วนะครับ
สัมมาสัมพุทธัสสะภุมมาจโลกาธิปติสังหิปติจาอัตเร อิเทวรนายาจตาสันติตถาตาโพธิสัจจติกาเปสุสุธัมมังนมัสสันติมังปัจฉามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ธรรมา
อกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมากตเมธรรมากุศลายสมิงสมเยกามาวจรังเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารขันโทวิญญาณ ขันโทตาตกตโมรูปขันโทยังกินจิรูปังอติตานาขังสังขหิเตนะสังขหิตังอสังขหิเตนะอสังขหิตังสัมปโยโควิปโยโคสัมปยุตเตนะวิปยุตาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทริยปัจจโยชานะปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอาทิปัจจโยนาทิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย
อนิจจาวัฏสังขารา
อุปาทวยธรรมิโน อุปชิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข
สัตตัง
มรันติจามริงสุจามริสเรตาเทวหังมริสามินาทิเมเอกสังสโย
สวดอภิธรรมมื้อนี้นะครับก็มาสวายท้องเด้อนะครับ ขอเชิญนะครับยามมาอยู่ใส่นอเนาะนะครับเฮาก็พิธีเฮาก็เรียงรัดจักหน่อยนะครับหลวงพ่อเราก็สิครับ นะครับ
บักนี่ก็เป็นหลานชายบักโก้บ่มีหยังดอกกินแต่เหล้า เก็บไว้ถ้าเบิ่ง ยามยามคิดฮอดเจ้าของ
ท่านรับแล้ว ขอให้เป็นประโยชน์ และความสุข แก่พวกข้าพเจ้า จงอนุโมทนาทานพร้อมๆกันทุกคนทุกคนเถิดเจ้าค่ะสาธุ
ใจเย็นใจเย็นนะครับลำเลียงเข้ามานะครับค่อยๆนะครับ
ตอนนี้พระคุณเจ้าก็ได้สวด มาติกาบังสุกุลแล้วก็
บ่ต้องเฝ้าบ่ต้องเฝ้านะครับ
สวดอภิธรรมจบ
คอยถวายไปนะครับโกซ่าเอาอธิษฐานเอา
ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเฮาก็สิได้หา
นะครับ
กับข้าวกับน้ำให้
มั่งมีสีสุขในกิจการนะครับกิจการของเฮาที่เฮาเฮ็ดอยู่สิรุ่งเรืองนะครับ
พี่น้องที่มาร่วม ฟังอภิธรรมในมื้อสุดท้าย ได้ได้กินข้าวกินน้ำกันซะก่อนก่อนที่เสียเมื่อบ้านนะครับ
ก็อธิษฐานเอานะครับ ครับเอาอีแม่บ่บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังนะครับขอเชิญเด้อนะครับเชิญเลยนะครับซองเฮาอยู่ทางนอกผู้ใดว่าท่านถวายเฮาก็
ถาม
ก็ขอเชิญนะครับ
สาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิทตุ โตสัพพะโรโค ทัพ เยนะสังฆังหิสุปฏิ เวคาราตะ มุตายาปูชาจะกตะอุลาลาภาลันจะภิโกนามา ตะเทนัง ปุญญังปะสุตัง มนั
ครับ ผู้เป็นพ่อแม่นะครับผู้เป็นพ่อแม่ผู้